เปิดเงินเดือนสมรักคำสิงห์ลาออกจากราชการคาดยศเรือเอกได้เท่าไหร่ เงินเดือนสมรักคำสิงห์ขณะรับราชการยศเรือเอกล่าสุดได้เท่าไหร่ คาดการจากบัญชีอัตราเงินเดือนทหาร กลายเป็นที่จับตามองของสังคมในหลายๆประเด็นไปแล้วสำหรับอดีตนักมวยฮีโร่โอลิมปิกอย่างรออสมรักคำสิงห์ที่ก่อนหน้านี้กองทัพเรือก็ได้ออกมาเปิดเผยสถานะของเจ้าตัวว่าไม่ได้รับราชการในสังกัดกองทัพเรือแล้วเนื่องจากขอลาออกเพื่อเตรียมตัวลงสนามการเมืองในช่วงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา วันนี้ทีมงานไทเกอร์จึงอยากจะพาไปย้อนดูกว่าเงินเดือนผลตอบแทนยศเรือเอกของสมรักคำสิงห์ได้รับอยู่ที่เท่าไหร่ซึ่งจากพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการทหารฉบับที่สิบพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มาตราเศษ สิบสอง ส่วนหนึ่ง ระบุว่านายทหารสัญญาบัตรยศร้อยตรีเรือตรีเรืออากาศตรีถึงร้อยเอกเรือเอกเรืออากาศเอกให้ได้รับเงินเดือนระดับน ศูนย์จุดหนึ่ง สำหรับบัญชีอัตราเงินเดือนข้าราชการทหารทหารกองประจำการและนักเรียนในสังกัดกระทรวงกลาโหมระบุว่านายทหารสัญญาบัตรยศดังกล่าวจะได้รับเงินเดือนระดับน ศูนย์จุดหนึ่ง ซึ่งมีอัตราเงินเดือนแบ่งตามขั้นตั้งแต่ หกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ลบ สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ดังนั้นคาดว่าเงินเดือนของสมรักคำสิงห์ขณะรับราชการยศเรือเอกอาจอยู่ที่ หกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ถึง สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งเป็นเพียงการคาดการณ์เท่านั้นไม่ใช่จำนวนเงินเดือนจริงที่เจ้าตัวได้รับสุทธิแต่อย่างใด